คลิปวิดีโอนี้เป็นการสอนวิชาภาษาไทย คำที่มีสระอิและสระอี สระอิจะเขียนอยู่ด้านบนพยัญชนะ ซึ่งเป็นสระเสียงสั้น ส่วนสระอี เขียนอยู่ด้านบนพยัญชนะ เป็นสระเสียงยาว คำที่หนึ่ง กิ อ่านว่ากออิกิ ลิ อ่านว่าลออิลิ ปิ อ่านว่าปออิปิ ทิ อ่านว่าทออิทิ ติ อ่านว่าตออิติ ต่อไปเป็นสระอีค่ะ กออีกี ตออีตี จออีจี สออีสี ต่อไปเป็นตัวอย่างคำที่มีสระอิค่ะ บิดา ลิเก ซูชิ มะลิ วิชา ตัวอย่างคำที่มีสระอี สามี นาที ตาดี ทีวี กีฬา ช่วงทดสอบความรู้ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ สังเกตรูปภาพ แล้วเลือกคำให้ตรงกับรูปภาพ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ